ระหว่างลุงพลกับพระพลนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปขยายความนิดนึงไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงครับท่านผู้ชมครับเรื่องของความสัมพันธ์กับพระพลกับลุงพลเพราะว่ามันมีหลายประเด็นที่เรื่องของการไปสะเดาะเคราะห์ไปอาบน้ำมนต์ไปดูดวงแล้วเนี่ยทีมข่าวช่อง8ของเรารวบรวมมานะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของ การเชื่อเกี่ยวกับเจ้าแม่โสระพีไม้ตะเคียนต่างๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็พิสูจน์ไปแล้วมีการขนย้ายไม้ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมอีกหนึ่งความนับถือศรัทธาของลุงพลก็คือลุงพลมักจะไปทำบุญถวายสังฆทานกับพระอาจารย์พลนะครับที่มุกดาหารบ่อยครั้งจนถึงขั้นเคยทำพิธีอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์มาแล้วครั้งนั้นพระอาจารย์พลถ้าจำมาได้ทักลุงพลว่าลุงพลเนี่ยมีเชื้อสายพญานาคนะ
อืม
นี่เป็นที่มาที่ไปหรือเปล่าทำให้มีการสร้างองค์พญานาคขึ้นมา
อืม
ซึ่งหลายต่อหลายเหตุการณ์นะครับทำให้สังคมตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างพระอาจารย์พลกับลุงพลนะครับว่าเคารพศรัทธากันมากน้อยแค่ไหนนะครับทำไมลุงพลจึงเชื่อคำทักของพระอาจารย์พลจนมาเป็นที่มาของการสร้างองค์พญานาคนะครับ
อืม
สำหรับพระอาจารย์พลแล้วครับคุณผู้ชมรู้จักกับลุงพลครั้งแรกย้อนกลับไปนะที่บอกว่านักข่าวพาไปใช่ไหมฮะ
อ่า
ค่ะ
15 กรกฎาคม 63 นะครับช่วงนั้นเป็นช่วงลุงพลเดินสายทำบุญหลังจากนั้นก็ทำให้มีโอกาสพูดคุยกับลุงพลทางโทรศัพท์เรื่อยมาแล้วครับพระพลก็โทรหากันไปนะครับคุณผู้ชมและทุกครั้งที่ลุงพลจะทำอะไรหรือมีปัญหาอะไรก็ตามพระอาจารย์พลยอมรับว่าตนเนี่ยเป็นเสมือนกุนซือทางธรรมะที่คอยแนะนำให้แต่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องของเงินแต่อย่างใดนะครับ
ครับ
อย่างกรณีสร้างพญานาคสร้างศาลขึ้นมาพระอาจารย์พลยอมรับว่าแนะนำลุงพลจริงต้องการให้ลุงพลลงทุนสร้างบุญทางธรรมเท่านั้นฟังเสียงหน่อยครับ
อืม
ก็เหมือนเรื่องนี้แหละเอามาเล่าให้ลุงฟัง แต่ว่าส่วนลุงจะสร้างไม่สร้างทีแรกอาจารย์ไม่รู้จนลุงถมดินแล้ว อาจารย์ก็ได้ถามลุงอยู่ว่าลุงไหวไหม ลุงพร้อมไหม อะไรประมาณนี้เสริมก็จะคล้ายๆกับตอนที่องค์ปู่ยศสุวรรณาคาอยู่ นะคะตอนนี้คือท่านยังไม่ขึ้นร่างสังขารก็เลยทำให้เหมือนลุงพลขาดที่พึ่งอยู่ตอนนี้ นะกำลังมันตกนะครับเพราะว่าองค์ปู่ยศสุวรรณาคาผู้รู้ท่านบอกว่าท่านกลับขึ้นภูเขาแล้ว นะคราวนี้องค์นี้ถ้าสร้างยังไม่เสร็จก็ขึ้นยังเต็มที่ไม่ได้ นะแต่ว่าณขณะที่สร้างเนี่ยมันจะทำให้ลุงมีโชคหรือคนที่มาร่วมสร้างเนี่ยจะมีโชค
จริงๆคนก็มองเยอะเหมือนกันนะว่าการสร้างพญานาคปู่ปาริจิตนาคราชที่บ้านลุงพลเนี่ยนะครับโอ้โหยาว 44 เมตร สูงอีก 7 เมตรนะฮะ นี่ทุกๆวันนี่นะฮะก็ยังมีคนไปดูงานอยู่เลยแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนกับมีอะไรนะ
อืม
วิธีหัวใจพญานาค
เออ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
การก่อสร้างโดยเฉพาะการปั้นเกล็ดก็มีคนไปจับข้อสังเกตเหมือนกันนะ ว่าเกล็ดพญานาคคุณผู้ชม นะฮะ จะเหมือนกับ3วัดในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร มีวัดอะไรบ้างวัดดานพระอินทร์วัดผาแด่นวัดมโนรมครับนะฮะใช้ช่างคนเดียวกันชื่อว่าช่างปึ๊ด ช่างปื๊ดเนี่ยเป็นช่างมีฝีมือนะฮะในพื้นที่แล้วเป็นช่างที่อาจารย์พลรูปเมื่อสักครู่นี้ไว้วางใจนะครับก็เลยแนะนำให้มาสร้างพญานาคให้กับลุงพล แล้วก็อาจารย์พลก็ยอมรับเหมือนกันนะฮะว่าแนะนำช่างเปิดเนี่ยมาช่วยดูแลโปรเจกต์นี้แหละที่บริเวณบ้านของลุงพลนั่นเองนะครับแน่นอนตอนนี้มันมีคนพยายามที่จะเชื่อมโยงข้อมูลเรื่องของไสยศาสตร์นะครับแล้วก็ไปเรื่องของคดีน้องชมพู่แล้วบอกอาจจะมีคนไปเกี่ยวพันไปเชื่อมโยงอะไรกันแต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่ายังเป็นเพียงข้อสงสัย
ครับ
ยังไม่ได้ระบุไปถึงตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกข้อมูลแวดล้อมแล้วกัน
ค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่เขาอาจจะนำไปประกอบสำนวนคดีก็เป็นไปได้
อืม
นี่ก็เป็นเรื่องของเขาเรียกการวิเคราะห์ทางคดีฮะ
ครับ
ค่ะ